ที่จังหวัดยะลาค่ะ ในคาเฟ่ที่เรียกว่าอยู่ในสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แบบสายมินิมอลโดนใจวัยรุ่นไม่ควรจะพลาดค่ะ ซึ่งหลังจากที่สถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทยเริ่มดีขึ้นนะคะ ผู้คนก็ทยอยออกมาใช้ชีวิตกันตามปกติค่ะ แต่ปรากฏว่าในพื้นที่จังหวัดยะลาจะพาไปดูคาเฟ่ที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ในเขตเทศบาลนครยะลา บริเวณสวนขวัญเมืองยะลา หรือว่าพรุบาโกย ร้านคาเฟ่นี้ชื่อว่ามูนคาเฟ่ค่ะ เป็นคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น ร้านคาเฟ่ชิคๆ cool ๆนะคะ ถูกใจสายมินิมอลค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเรียกว่าโดนใจกลุ่มวัยรุ่นค่ะ และก็เด็กๆ รวมไปถึงคนที่อยู่ในวัยทำงาน เมนูเด็ดของที่นี่นะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องดื่มร้อนเครื่องดื่มเย็น แต่ว่า signature ของร้านก็คือขนม แล้วก็เครื่องดื่มประเภทมะม่วง ไม่ว่าจะเป็นเมนูมูนคาเฟ่หรือว่ากาแฟมะม่วงนะคะ mango cheesecake ค่ะ หรือว่าชีสเค้กมะม่วง Moon Sticky Drink น้ำข้าวเหนียวมูนค่ะ ซึ่งเจ้าของร้านก็คือนายอิสนัยสลามอายุ 26 ปี เจ้าของร้านมูนคาเฟ่บอกว่าสำหรับร้านนี้เริ่มต้นมาจากที่บ้านขายข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ ซึ่งส่วนตัวก็เป็นคนชอบทานข้าวเหนียวมะม่วง และก็ชอบทานกาแฟ จึงได้ผสมผสานกันระหว่างกาแฟกับมะม่วงนะคะ แล้วก็ลองให้เพื่อนๆไปชิมกันดู ปรากฏว่าเพื่อนชอบค่ะ ตัวเองจึงรู้สึกว่าเมนูข้าวเหนียวมะม่วงเป็นเมนูที่เรียบง่าย รสชาติอร่อย รู้สึกว่าเป็นเมนูนะคะที่ทุกคนได้ทานจะต้องชื่นชอบ ดูการจัดวางนะคะ แล้วก็นำเสนอขายในรูปแบบมินิมอล เข้ากับเมนูที่ขายข้าวเหนียวมะม่วงอยู่กับคนไทยมานานค่ะ แล้วก็เป็นเมนูที่ชาวต่างชาติเองก็ได้ลิ้มลองแล้วติดใจกันไป ซึ่งบอกว่าตั้งแต่เปิดร้านมูนคาเฟ่ผลตอบรับดีขายดีทุกคนค่ะ ก็จะมาสั่งกาแฟมะม่วงกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็มีลูกค้านะคะที่อยู่ในกลุ่มเด็กไปจนถึงผู้ใหญ่ ส่วนรสชาติกาแฟก็จะเป็นรสชาติเป็นชา black tea รายได้ต่อวันเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 300 แก้วต่อวัน ซึ่งรับทรัพย์เข้าร้านนะคะประมาณ 20,000 บาทต่อวัน ซึ่งก็สามารถชุบชีวิตนะคะในช่วงวิกฤตโควิด-19 นี้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะไปไปได้เลยค่ะมูนคาเฟ่นะคะ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มทุกวันไม่มีวันหยุด หรือจะโทรศัพท์ไปสั่งกันได้ที่เบอร์โทร 086 967 9777 ย้ำอีกครั้งว่าร้านนี้นะคะ อยู่ที่บริเวณสวนขวัญเมืองจังหวัดยะลา ในอำเภอเมืองจังหวัดยะลาค่ะ